AAS จัดกิจกรรม Porsche World Roadshow สองพันยี่สิบเอ็ด ตอบโจทย์สุดยอดประสบการณ์ขับขี่เพื่อคนรักปอร์เช่โดยเฉพาะ ปอร์เช่ประเทศไทย โดยบริษัท AAS Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายเพียงผู้เดียวในประเทศไทย ร่วมกับปอร์เช่ประเทศเยอรมนี เนรมิตสนามปทุมธานีสปีดเวย์จัดกิจกรรม Porsche World Roadshow สองพันยี่สิบเอ็ด ให้สื่อมวลชนและผู้ชื่นชอบความแรง ร่วมสัมผัสสุดยอดประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ปอร์เช่สายพันธุ์แรงหลากหลายรุ่นอย่างเต็มพิกัด โดยมีทีมผู้เชี่ยวชาญการขับขี่รถยนต์ปอร์เช่จากประเทศเยอรมนี มาร่วมให้คำแนะนำพร้อมสาธิตการขับขี่อย่างใกล้ชิด พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการปรากฏโฉมครั้งแรกของมาคันใหม่ ให้ได้ยลโฉมและทดลองขับก่อนใครอีกด้วย
ไฮไลท์สำคัญสำหรับงาน Porsche World Roadshow ครั้งนี้นะคะ เราได้นำรถยนต์รุ่นพิเศษไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ Turbo จี ที นะคะของรถยนต์ Porsche และพร้อมกันนี้ยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์สุดๆด้วยก็คือการเปิดตัวของ The New Macan หรือ Macan รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ให้กับผู้ร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยได้ยลโฉมเป็นครั้งแรก และก็ได้ทดลองขับเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันในประเทศไทยค่ะ งาน Porsche World Roadshow นี้นะคะ เป็นการจัดขึ้นเพื่อสนองนโยบายของ AAS Looking After You and Your Car หรือ AAS ดูแลทั้งรถและคุณนะคะ เพราะว่าการที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche นั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกท่านนะคะ ได้สัมผัสกับสมรรถนะที่แท้จริง และเรียนรู้วิธีการขับขี่ที่ถูกต้องและปลอดภัยค่ะ โดยที่จะมีinstructor นะคะ คอยให้คำแนะนำและเทคนิคการขับขี่ในทุกๆฟังก์ชัน ทุกๆ station นะคะ เพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยมั่นใจได้ว่าจะมีทักษะในการขับขี่เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกเส้นทางค่ะสำหรับ AAS Auto Service นะคะ เราก็มีนโยบายนอกจากดูแลทั้งรถและคุณแล้วนะคะ เราอยากจะเป็น AAS the name you can trust ในใจของทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่ลูกค้าของเราอยู่แล้ว เราก็อยากจะดูแลในทุกเรื่องตั้งแต่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถ แล้วก็จนมาถึงหลังจากซื้อรถแล้ว เรามีเรื่องของ after sale ที่เชื่อมั่นและไว้ใจได้เพราะได้รับการการันตีจากทางโรงงาน และก็สำหรับผู้ที่ยังตัดสินใจอยู่นะคะ ลังเลว่าอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche ก็ขอให้อ่ะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะกับ AAS Auto Service เพราะเราก็จะดูแลท่านอย่างดี แล้วก็มั่นใจเพื่อให้ท่านมั่นใจและไว้วางใจเราได้ว่าเราคือคนที่ท่านสามารถเชื่อใจได้ค่ะ
Porsche World Roadshow สองพันยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นเพื่อให้กลุ่มสื่อมวลชน ได้สัมผัสประสบการณ์สุดเร้าใจหลังพวงมาลัย ของยนตรกรรมสปอร์ตชั้นยอดหลากหลายรุ่นจากปอร์เช่ พร้อมด้วยโปรแกรมขับขี่ในสถานีที่ออกแบบขึ้น เพื่อเสริมสร้างทักษะในการควบคุมรถยนต์ ให้การขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัย ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ โดยเน้นนวัตกรรมเทคโนโลยี ที่ได้รับการพัฒนามาจากรถแข่งในกีฬามอเตอร์สปอร์ต ซึ่งถูกถ่ายทอดมาไว้ในรถปอร์เช่ทุกคัน ซึ่งนี่คือกิจกรรมที่จัดขึ้นตามนโยบายของ AAS Looking After You and Your Car AAS ดูแลทั้งรถและคุณนั่นเอง